ทุกคนครับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสบัตร ATM นะครับหลายคนก็ใช้รหัสบัตร ATM ผิดนะฮะเช่นบางครั้งบางคนก็ไปใช้เลขกลุ่มตระกูลมังกร ตระกูลหงส์บ้างหนึ่งหกแปดบ้างเจ็ดแปดเก้า หนึ่งหกแปด หนึ่งสองแปดเก้าประมาณนี้ฮะหรือเลขอะไรที่คิดว่ามันโอ้มันดังๆตอนนี้เราก็เอามาใส่กันไปทุกคนครับฟังให้ดีนะฮะรหัสบัตร ATM มันหมายถึงการที่กดเงินออกนะฮะ แต่ส่วนสมุดบัญชีคือเงินเข้า ฉะนั้นถ้าเรามีสมุดบัญชีเลขดังนี้นะฮะเช่นเป็นเลขเจ็ดแปดเก้า หนึ่งหกแปดแปดนะครับหรือสองแปดเก้าหรือแปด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 ข้างในเนี่ย มันจะดึงเงินเข้ามาสู่บ้านเรือนของเราหรือห้าหกหกห้าก็ได้อย่างเงี้ยมันจะดึงเข้ามาสู่ในบัญชีของเราเข้าใจนะครับแต่ถ้าเป็นอันนี้คือบัญชีก็คือเงินเข้านะฮะทุกคนครับถ้าเงินออกล่ะคือ รหัสบัตร ATM ไม่ถึงเงินออกอย่าใช้ผิดครับทุกคนครับต้องใช้เลขกลุ่มที่มีสติให้มากที่สุดนั่นเองเลขกลุ่มที่มีสติก็คือกลุ่มเลขห้านั่นเองเราตั้งเลขห้าไว้เป็นก่อนเลยนะครับตรงนั้นก็เติมเลขอื่นๆได้นะครับห้ามใช้กลุ่มเลขเจ็ด เลขสามนะครับพวกนี้มันจะอันตรายเลขแปดรัวๆอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะฮะต้องตัดทิ้งไปวันนี้ผมจึงมาแจกเรื่องรหัสบัตร ATM ให้นะครับให้กับทุกคนนะครับจะได้ใช้เรื่องเอาไปกดและให้เงินมันนิ่งๆหน่อยนะนะครับ ทุกคนครับผมชื่อสินแสริชาเซียนะครับหรือหลายคนก็จะรู้จักกันในเรื่องของการดูออกแบบเบอร์มงคลเลขมังกร นะครับผมก็เปิดสอนในคอร์สสอนด้วยนะครับในเรื่องของการดูตัวเลขด้วยแล้วก็ต่อมาก็มีเรื่องของดูคนเคมีเดียวกันแล้วก็ดูในเรื่องของดวงอาชีพว่าเราประกอบอาชีพอะไรนั้นมันดีประกอบอาชีพอะไรแล้วมันถูกโฉลกกับตัวเรานะครับผมก็ดูทีนี้บางคนอยากจะดูตรงๆก็ได้นะครับอันนั้นก็ทักแล้วโทรมาคุยกันแต่ถ้าอยากจะดูฟรีมีวิธีอยู่ครับนั่นคือให้คุณกดแชร์นะครับกดแชร์อย่างน้อยสองแชร์หรือสามแชร์ที่หน้าเพจของผมนะครับชื่อเพจแล้วก็เฟซของผมนะคือชื่อครูริชาร์ดเซียพลังตัวเลขนะครับครูริชาร์ดเซียพลังตัวเลขหรือสินแส ริชาร์ดเซียพลังตัวเลขนี่นะฮะคุณก็พอแชร์เสร็จก็โทรมาหาอาจารย์ขอดูเบอร์ให้หน่อยได้ไหมดูฟรีใช่ไหมก็จะดูให้หรืออาจารย์ดูดวงคร่าวๆให้หน่อยว่าอาชีพผมทำนี่ถูกโฉลกหรือยังคุณแชร์แล้วคุณก็โทรมาหาผมจะปรึกษาเรื่องของขึ้นศาลติจูเอียศาลเจ้าจีนว่าอย่างไรกันถามมานะครับเรื่องของศาลพระภูมิเรื่องของเจ้าที่ไทยก็ได้ผมให้คำแนะนำครับนะฮะฟรีนะฮะฟรีนะฮะทุกคนครับในรหัสบัตร ATM ที่ดีควรใช้นะครับดังนี้นะครับห้าห้าหกหกห้าห้านะครับตัวต่อมาห้าสามตัวนะฮะห้าห้าห้าแล้วก็หกหกหกต่อมาสี่ห้าหกห้าห้าห้านะครับและต่อมานะครับห้าหกหกห้าเก้าเก้าต่อมานะครับสองสี่หกห้าห้าห้าต่อมานะครับสองสี่หกหกห้าห้าและห้าหกหก ห้าห้าหนึ่ง หรือ หนึ่งสี่ห้าหกหกหก หนึ่งห้าห้าเก้าเก้าเก้า นะครับ หนึ่งหกห้าเก้าเก้าเก้า สองสี่หกห้าเก้าเก้า หกหกห้าห้าเก้าเก้า เก้าเก้าห้าห้าหกหก นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะยังมีเยอะนะฮะแต่นี่คือเป็นใช้รหัสบัตร ATM เงินมันจะนิ่งกว่าเก็บเงินอยู่กว่าและมีสติมากกว่าที่เราไปใช้เลขกลุ่มตระกูลมังกรทุกคนครับอย่าลืมนะครับเรื่องของตัวเลขพลังตัวเลขมีความจำเป็นนะฮะหลายคนบอกเฮ้ยนั่งเทียนพูดหรือจะเป็นความเชื่องมงายเชื่อไหมครับว่าเลขนี้มีเราเรื่องเรียนศาสตร์ตัวเลขฮะมีในหอสมุดแห่งชาติไปดูได้เลยนะครับครูบาอาจารย์ท่านเขียนไว้เยอะนะครับตำราก็เขียนไว้เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วเวลาจะสร้างบ้านแปลงเมืองเราก็ใช้เลขวันนั้นวันนี้อย่างนี้ฮะเลขนาทีเวลาเลขกลุ่มนี้คือมาใช้อย่างนี้แหละครับที่ใช้กันอยู่นะครับฉะนั้นตัวเลขนั้นมีค่านะครับหลายคนอาจจะบอกว่าไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเชื่อไว้ก็ถือว่าดีกว่านะครับนะเอาละครับทุกคนครับผมชื่อสินแสริชาเซียอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้แล้วโทรมาถามผมได้ยินดีให้คำปรึกษาวันนี้สวัสดีครับ